วันนี้จะมาทำ ซี่โครงหมูซี่โครงไก่ต้มพะโล้ ในราคาไม่เกิน100 บาท สามารถกินได้หลายมื้อ เดี๋ยวมาดูวิธีปรุงกันนะครับ เริ่มจาก โขลกกระเทียมพริกไทยนะครับแบบหยาบๆเพื่อเอาไปต้มในหม้อเป็นน้ำซุปนะครับ แบบหยาบๆก็พอนะครับแล้วเราจะจับมาใส่ห่อผ้า เพื่อไปต้มจะได้ไม่เป็นตะกอนนะครับ เราจะตักเศษที่เราตำไปแล้วไว้ในผ้าขาวบางที่เรา เตรียมไว้ เพื่อจะห่อต้มเป็นน้ำซุปนะครับ เพื่อจะห่อแล้วก็เอาไปต้ม ประมาณนี้นะครับ ห่อเสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่สวยงาม <laughs> มันแล้วแต่ ห่อนะครับ โดย นำหมูกับไก่มาล้างเลือดให้ออก จนเกือบหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะมาทำการปรุงเครื่องกันอีกที ก่อนที่จะนำไปลงต้มนะครับ โดยที่ผมจะ ทำน้ำหมักก่อนครับ เริ่มจากผงพะโล้ใส่ทั้งซองเลยนะครับสำหรับการต้มหนึ่งหม้อ ใส่พริกไทยผง มีขวดหนึ่ง <laughs> แล้วก็ <coughs> รสดีสำหรับต้ม สักช้อนชาหนึ่งก็พอ นะโรยตามด้วยเกลือ น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ตามชอบเลยนะครับ ไม่มีลิมิต เนี่ยที่ขาดไม่ได้น้ำมันงา ผมชอบ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ใส่เพื่อให้ตัวเนื้อหมูกับเนื้อไก่กระดูกไก่ ออกสีเข้มหน่อยตอนต้ม ซอสฝาเขียว ทีนี้ ไม่มีข้อจำกัดครับ แล้วก็คลุก ให้เข้ากัน เพื่อเป็นน้ำหมักก่อนที่จะเอา ทุกอย่างลงไปต้มในหม้อนะครับ ใส่กระดูกหมูก่อนเลยครับ แล้วก็กระดูกไก่ คลุกให้ทั่วนะครับ ถ้าเวลาต้มตัวเนื้อไก่กระดูกไก่ จะมีรสชาติของพะโล้ แล้วก็วัตถุดิบที่เราปรุงลงไป เคยต้มหลายหม้อนะครับใช้ได้ครับ <laughs> ไม่เชื่อลองทำดู พอคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้สีประมาณนี้ครับทิ้งไว้สัก15 นาทีให้เนื้อมันซึมซับของ รสชาติที่เราหมักไว้เพื่อจะไปต้มอีกทีนะครับนั้นระหว่างนั้นอย่าไปเตรียมน้ำสำหรับต้มก่อนนะครับ น้ำสำหรับต้มก็ใส่เต็มหม้อเลยนะครับโดยที่เราเปิดแก๊สเลย นั้นก็ใส่เกลือนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อย เพื่อความกลมกล่อมของรสชาติ ใส่หมดเลยก็ได้ แล้วตามด้วยที่เราโขลกไปเมื่อกี้นี้พริกสามเกลอใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะครับ เราสามารถใส่ ไก่ที่เราหมักไว้ได้เลย ทั้งหมด เพราะว่า เห็นเขาบอกว่า